นี่คือเจ้เพิ่นเจ้าของร้านครับนี่ทักทายกล้องนะครับทักทายกล้องเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ย้ำไม่อีกก็ได้ครับย้ำไม่อีกก็ได้
ให้ว่าจังไหนล่ะคะนี่
เอาเชิญชวนเลยครับ งานอยู่ห้องเป็นไงแนมมือนี่
โอ้งานอยู่อลังการ
เดี๋ยวผม
สร้างครับนายอำเภอมาเปิดพรมน้ำมนต์ให้ ทุกคนเลยนะคะในสมเด็จ
นี่ครับซูมมาไว้ไกลครับนี่
ค่ะผู้ใดมากก็เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงที่สิ่งใดก็ตามสมปรารถนาค่ะ
แห้งๆรวยๆครับ ครับผมขอบคุณครับ ซึ่งในส่วนห้องมือนี้ก็มีการผู้ให้การสนับสนุนนะครับผู้ให้การสนับสนุนก็คือ รถแห่เกรียงไกรมิวสิกนะครับ
ร้านค้าทุกร้านค่ะ
รถแห่เกรียงไกรมิวสิก แล้วก็ โต้งทัวร์ครับ แล้วก็โต้งทั่วครับให้บริการ ตอนนี้มาเบิ่ง พี่น้องเขาก็ที่เป็นรัฐฐาอยู่นี่แหละครับรัฐฐาอยู่ร้านปลาน้ำโขงครับ นี่ครับ สนับสนุนการไลฟ์สดครั้งนี้ก็โต้งทั่วครับพี่น้องครับโต้งทั่ว โต้งทั่วหมู่เก้าสมเด็จครับ บริการรถกรุงเทพกาฬสินธุ์นะครับบริการรถตู้ปรับอากาศรับส่งถึงที่นะครับ นอกจากนี้เพิ่นก็รับเหมา ท่องเที่ยวทั่วไทยครับบริการทุกระดับประทับใจนะครับ อันนี้คืองาน
เจ้าพ่อสมเด็จของเราได้นะคะเราจะมีในส่วนของผลไม้มงคลด้วยนะคะเป็นส้มเขียวหวานนะคะก็สื่อความหมายถึงความเป็นสิริมงคลอีกด้วยนะคะในขณะนี้นะคะขบวนแห่เจ้ารอบเมืองของเรานั้นกำลังเคลื่อนขบวนไป บริเวณถนนศรีนานนท์สองฝากฝั่งแห่งนี้นะคะซึ่งพี่น้องชาวอำเภอสมเด็จกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้จะเห็นเป็นในส่วนของขบวนต่างๆนะคะรูปแบบขบวนของเราในปีนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยคนสีขาวนะคะขบวนพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่10ขบวนในส่วนของพระบรมสุไม้ไผ่ที่เป็นมงคลนะคะขบวนคนช้างป้ายภูเขาโคมาศขบวนช้าขบวนป้ายเทศกาลเมืองประจำปี 2567 นะคะขบวนเทวีขบวนของราศี และนอกจากนั้นนะคะก็
ที่เราก็เริ่มเบิ่งขบวนแห่นะครับขบวนแห่ สมโภชศาลเจ้าพ่อสมเด็จนะครับ โดยการสนับสนุนไลฟ์สดของเฮาเมื่อนี้ครับ โต้งทั่วนะครับโต้งทั่วบริการรถกรุงเทพกาฬสินธุ์นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่น้องกำลังเบิ่งขบวนแห่นะครับครับสิงโตนะครับ ขบวนแห่สมโภชศาลเจ้าพ่อสมเด็จครับ โอ้เสียงพี่น้องดังครับ
ว่าเลขเด็ด
ตัวนี้เองว่ามันนี่
เลขเด็ด ว่าเลขเด็ดนี่
ออกมา เจ้าว่าฮ้อนนี่จับเจ้าเอาในฮ้อน
ฮะ
ฮ้อนฮ้อน เอาอย่างนั้นมันไหล สำหรับช่วงนี้เบื้องบรรยากาศไปเรื่อยครับ โอ้มีฮอดโปยไก่ สนับสนุนไลฟ์สดโดย เกียงไกรมิวสิกนะครับรถแห่เกียงไกรมิวสิกนะครับ มีรถคันแรกครับพี่น้องเบิ้งเลยครับ รถคันแรกครับรถคันแรก เลขยังครับเบิ้งเอาครับพี่น้องครับ
ท่านพ่อเมืองท่านนายอำเภอสมเด็จมาร่วม
นี่ท่านนายอำเภอสมเด็จนะครับ
ให้ลูกหลานเจ้าพ่อสมเด็จครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ท่านพ่อเมืองอำเภอสมเด็จครับ
ขอบคุณครับ นี่รถท่านพ่อเมืองนะครับพ่อเมืองสมเด็จนะครับนายอำเภอสมเด็จนะครับรถคันแรกครับ รถคันที่สองครับเบิ่งเอาพี่น้องรถเบิ่งเอา
อย่างเดียว
รถคันที่สามครับ อันนี้รถคันที่สามครับ895ครับ เขาไปเร็วใช่ปะ ผ่านไปแล้วครับนี่คือลานปลาน้ำโขงครับ พี่น้องกำลังเบิ่งไลฟ์สดนะครับ มีการสนับสนุนของ โต้งทัวร์นะครับโต้งทัวร์แล้วก็เกียงไกรมิวสิกนะครับ ตอนนี้บางส่วนก็พักกินข้าวนะครับ
แท็กก่อนแท็กก่อนลูกแท็กหน่อยแท็กหน่อย แท็กหน่อย จ้าด้วยจ้าด้วยจ้า บาย ไปเรากลับบ้านดีกว่าไป ไปจบ
ไปแล้วครับพี่น้องครับเบิร์ดขบวนแล้วครับ นี่ครับการสนับสนุนรถแห่ การสนับสนุนและส่วนโดยรถแห่เกียงไก่มิวสิกครับแล้วก็ สมเด็จแวนขับนะครับ มีอย่างแนะนำบอกครับมี
ถ่ายรูป ประกวด รางวัล 3,000 บาท
จับ
แสดง สมเด็จ เดี๋ยว ให้เก็บเว้าเนี่ยผมจำไม่ได้
สวัสดีค่ะ วันนี้วันแรกนะคะ งานงิ้วที่อำเภอสมเด็จนะคะ ทีมงานคณะกรรมการท่านประธานหันไปเนี่ย ท่านประธานรูปหล่อนะคะ ใจดีด้วยนะคะ งานงิ้วอำเภอสมเด็จเริ่มวันนี้แล้วก็ถึงวันที่ 14 ค่ะ คณะกรรมการ ขายข้าวนะคะ ทุกคน ตั้งใจทำงานมากเลยค่ะ โอเคนะคะ วันนี้วันแรกนะคะ ถึงวันที่ 14 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปอยู่ศาลเจ้า
ค่ะมีซุ้มที่จะเช็คอินถ่ายรูป แล้วก็มี ท่านประธานบอกว่ามีเงินรางวัลให้นะคะ
เช็คอินที่ศาลเจ้ารางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่1 3,000 บาทค่ะ ที่สอง2,000 บาทคือ เนี่ย กติกาเป็นยังไง
รางวัลที่สาม1,000 บาท
ที่สาม1,000 บาท
ตัดสินวันที่16
อ๋อตัดสินวันที่ 16 นะคะ เช็คอินที่ ศาลเจ้าพ่อสมเด็จนะคะ จะมีซุ้มให้เช็คอิน แล้วก็ มีเงินรางวัลกติกาคือ รูปสวยความคิดสร้างสรรค์นะคะ ค่ะแค่นั้นค่ะ กรรมการตัดสินให้วันที่ 16 ค่ะ ขอบคุณค่ะ